สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง August Mawin Channel ค่ะ
วันนี้เรามาเล่น Roblox นะครับผมแบบม้วนเพื่อนผู้เล่นสองคนนะครับผม วันนี้ผมจะเป็นตัวอ้วนนะครับ แล้วให้ออกัสกิ้งไปนะครับ
จะรอดไหมเนี่ย
รอด เกมนี้ต้องอยู่ที่คนกิ้งนะครับ
ไม่รอดหรอก อะไรเนี่ย
เอาเนินเขาเนินเขาโอ้ เราก็อ้วนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ยดู โอ้โหนี่
โอ้
โอ้ย โอ้ยอะไรของคุณเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
แป๊บ
โอ้ไปไป
เดี๋ยวเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป ช้าจัง
ไปสิ
นี่กำลังไปนี่ไง
เอาผมลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนึกว่า
อ่า โอ้ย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  เกือบล่วง ไปกิ้งไปไปกิ้งไป อ่าโอเคไปครับ โอ้ยโอเค โอเค หูย โอเค ไปอ้าว ไปเลยไปเลยไปเลย กิ้งไป
โอ้
ผมเป็นคนอ้วนต้องทนหน่อยเพื่อน
หนักเหมือนกันนะเนี่ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ผมเป็นคนอ้วนต้องทนหน่อยเพื่อน เอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตกไม่ตกหรอกไม่ตกหรอก
จริงหรือเปล่า
ไม่ตกหรอกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นระวังหนามมีหนาม
ไหนน้ำ
เนี่ย
ไหนอ๋อนั่นเหรอ
ข้างๆ อย่าเดี๋ยวผมตาย
เอ้ยมัน ไม่ตายไม่ตาย
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
ไปครับ
เฮ้ย
คน โอ้โหคนอ้วนก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยมีคนกิ้งให้
อยากเป็นคนอ้วนนะเนี่ย
ฮะ
อะไรนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้ยเฮ้ย
อ้าว
ผมขอเป็นคนล่างบ้างผมผมขอเป็นคนกิ้งบ้าง คุณเป็นคนอ้วนไปเลย
ไป ได้ สภาพจะออกมาเป็นไงเนี่ย
วินอยู่นี่ป่ะให้โปรแม่ไป
ไปไปเราจะกิ้งไปอุ้ยออกัสก็อ้วนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เฮ้ยทำไมแขนออกัสเล็กและขาใหญ่อะ
วิน
โอ้ย
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ย
แล้วเหมือนอึ่ง
ออกัสเป็นอึ่งย่าง โอ้ยเออไป
เอ้ย
ระวังตก โอ้ย เร็วรีบกิ้ง โอเค
แป๊บนึง
กิ้งไป
โอ้ย
โอเค ไป มา โอเคอย่า
โอ้ ย
โอเคผมเป็น
แป๊บนึงนะ
ผมเป็นคนอ้วนบ้าง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย มันมี skin ให้เราด้วยนะเนี่ย แต่ว่าเราไม่มี เราใส่ยังไงอะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นี่มัน shop เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ร้านค้านี่ก็ไม่ใช่
มาแล้ว
ทอเหรอ ไม่ใช่ จำมันไม่ใช่
เร็ว
มามา ผมต้องเป็นคนอ้วนให้ออกัสกิ้งอีกแล้ว
เย่
ไป ไปเลย โอ้ โอ้ โอ้ย เสื้อไดโนปาร์คโคตรใหญ่ครับ ได้เวลาผมได้ทำหน้าที่แล้ว กิ้งไป โอเค โอเค
ระวังเด้อ
ไปเลยเพื่อน
เอ้ย
โว้วโว้วโว้ว ว้าวว้าวว้าวโอเค เอ้า อ๋อ
นี่ไง
อืมแบบนี้น่ารักอะลูก
ไม่ตกใช่ไหมเนี่ย เอ้ย
ไปสิเพื่อน ไปดิเพื่อน
อันนี้ใครกิ้งอะ
ใจเย็นดิ
ออกออกัสกิ้ง
กิ้งมาวิน
ใจเย็นดิ ใจ ใจเย็นใจเย็น
อืม เราเป็นคนอ้วนเราก็สบายไปครับผม เราไม่ใช่คนผอม
เฮ้ยน่ารักดีอะ
โอ้ย
ออกัสออกัสไหวไหมลูก
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไหวไหมลูก
โอ้ย
ไม่ค่อยไหวเลยพ่อ
ฝากติดตามช่องน้อง August Mawin Chanel ด้วยนะครับ
เฮ้ย
ครับผม เฮ้ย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 
ให้ครบพัน
ไม่ตกไม่ตก
sub นะครับ
ไม่ มันจะโดนหิน
ก็ใช่ไง เดี๋ยวก็แป๊บนึง เราหินกัน จะโดนไหมเนี่ย
ไปไปเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนเร็วเพื่อน
จะโดนหรอก จะโดนแล้วจะโดนแล้ว เฮ้ยใจเย็นๆดิ เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยอ้าว
มา ไป
หินน่ะ
ไปเลย คนอ้วน ไปเลย เดี๋ยวผมกิ้งคนเอง
จะเป็นคนอ้วนเหรอ
ฮะ ไปเลยอ้วนอ้วนไปเลยอ้วน
ไม่ได้ดิ
ไปเลยอ้วน อ้วนไปเลยอ้วน
เฮ้ยแขนแล้วปะนั่นแขนแล้วปะเอ้ยไม่ใช่
แขนโคตรเล็กขาโคตรใหญ่อะ
อ้าวอันนี้วินกิ้งใครลูก
กิ้งเอาแล้วครับ
เออ
กิ้ง ไปเลย ใครเป็นคนอ้วนที่กิ้งผมจะเรียกเขาว่าอ้วนนะครับผมเพราะเขาอ้วนกันไป
อันนี้เรียกแมปอะไรลูก
แมปม้วนผู้เล่นเอ้ยม้วนเพื่อนผู้เล่นสองคนครับ
เออน่ารักดีอะลูก แล้วภาพสวยด้วยนะแมปเนี้ย
หุย ของแท้
อืม
ไป
คนคนเล่นน่ารักแต่แมปไม่น่ารัก
อืมก็เล่นน่ารักอันแน
หมายห่มายถึง คนคนคนผอมที่ที่เล่นอ่า
ไปถึง อ๋อนึกว่าชมออกัสว่าน่ารัก เดี๋ยวนี้ออกัสไม่กินข้าวเลยชมออกัสน่ารักเนี่ย
อืม
อืม โอ้ยโอ้โอ้เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
อืมแบบนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยช่วยเอาขาถ่ายหน่อยก็ดีนะคนอ้วน
มัน มันมันไม่ได้
เดี๋ยวฝากลงช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอด้วยนะลูกแบบเนี้ยน่ารักดี
โอ้ย
โอ้ยใจเย็น
ว้าวว้าวโอ้ my god โอ้ my god bro โอเค ไปเลยไปเลยโอ้โหโหโห ใจเย็นใจเย็นโดนแน่เรียบร้อยอ๋อมีเลือด
โอ้ยเลือดหลดแล้วลิ
ไม่เป็นไรหรอกนี่
เอาไว้ข้างๆก่อน
เอาไว้ไม่ได้มันต้องไปนี่โดนไม่เป็นไรหรอกนี่ ไปขางๆ
เฮ้ยเลือด้เหลืองแล้วนะ
ไปข้างๆโอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนี่ โอเค
ไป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 
โอเคไปเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวินวินวิน
ไม่ร่วงหรอกนี่มือโปนี่ โอเค ไปเปลี่ยนบท
เย่
เปลี่ยนบทครับเปลี่ยนบท
แบบมาเข้ายังไงน่ะ
สามสองหนึ่งโอเค มาคราวนี้ออกัสก็จะลากคนอ้วนนะครับผม
เราก็จะดันไหวไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าจะไหวแหละ
ไหวดิไหวดิ
น้องวินไม่ค่อยอ้วนนะเนาะ
อืมผมไม่อ้วนครับผมผอม
ผอมหล่อน่ารักอ่า
เออเออ
เฮ้ย
อยู่นี่ก่อน รอรอไอ้นี่ก่อน
เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรมัน มันห่างแล้วมันห่างแล้ว
เฮ้ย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 หลุมหลุมเฮ้ยหลุมหลุม เฮ้ยหลุมหลุมเฮ้ยเฮ้ย
ออกัสดีๆ
โอ้ย
ออกัส
อ้าว
ออกัสแรงน้อยอะลูก
เอามาผมเป็นคนดัน คุณเป็นคนอ้วนผมเป็นคนดันเอ้ยกิ้งเอ้ยเออถูกแล้วอะไรเนี่ย อ่าเอาซากศพไม้ซากศพไม้
อืม
ไป ไป
ใจเย็น
รอก่อน ไปไปเลยเฮ้ยเฮ้ยไปดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  what's up โอเค ไปไป ไปสิ
เฮ้ยรอก่อนไหม
ไหวโอเค อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นนะ
อืม อืมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่ากิ้งได้เองอะเองใหญ่เกิน
เอา ไปดิ
อืมรอ เอ้าเอ้า
<laughs>
เอ้าแล้ว แล้ว
มันมันยิงไม่ได้ด้วย
เอ้าโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตก
นี่ไงไม่ตกไม่ตกไม่ตก โอเค บาย Good ball อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกไหมนี่
เดี๋ยวนี้ขอไปอีกฝั่งก่อนนี้ โอเค เพื่อความปลอดภัยนี้
นี่มีระวังตก
ไม่ตกหรอกนี่นี่ระดับมือ professional โอ้แต่ตอนนี้
คนภาคอะไรเนี่ย
โอ้ย นี่มือโปร เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมมี Robux ก่อนผมมี Robux ฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพ
โอ้
โอเค
อะไรเนี่ย
ไป โอเค
อ่ะ
อ้าว อ๋อเราไม่ต้องเริ่มจากตรงนู้นไง
แป๊บนึงนะ
ไปเลยไปเลยนี่ไปเลยนี่ เราสายเร็วอยู่นี่ ระดับมือ professional โอเค โอเค ค่อยๆนี้ ค
อย่าต่กเด้อ
อยๆค่อยๆนี้ ไปเลย
อุ้ย
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอเค
โอ้ย
โอ้ย โอเคไปเลยนี้ ไปเลยนี้ โอเค แจ๋ว โอ้โหยากซะด้วย
อืม
อือหืออือไปไปไปด่วนไปด่วนไปด่วน ไปด่วนโอ้โหโอ้โหอุ้ย
ใจเย็นๆเด้อโอ้ย
อุ้ย โย ว้าว
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย กิ้งเลย
โอ้ยอีกรอบนึง มีมีมีโลมี Robux อยู่
แป๊บแป๊บแป๊บรีรีตัวก่อน
เอา
เอ้าเป็นไรอ่ะ
รีทำไม
แป๊บนึง
ไง
มันมองอะไรไม่เห็นเลย
อ่ะผมผมกิ้งคุณแล้ว อ้าว
เออ
อ้าวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่ครับ ตอนนี้ผมใช้ ตอนนี้ผมใช้หลวงพ่อ Robux จนจะหมดแล้วเนี่ยอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมใช้หลวงพ่อ Robux ได้ ไปไปไปด่วนไปด
อย่าเด้อ
ิ อุ้ย ไป สวย
โอ้ย
โอ้ย
เรากระเด็นเลย
ไป อืมเรียบร้อย
แล้วนึงเข้าออกมาก่อน
อืม อยากรู้ว่าผมจะใส่ skin ยังไงนี่ น้ำยาเหรอ นี่ไงใช้น้ำยาบำบัดได้ด้วย
มาละ
มาโรนี่ใครเป็นคนอ้วน
ไม่รู้
โอเคผมเป็นคง
ไม่เป็นไร
ผมเป็นอ้วนก็ได้นี่
เป็นคนภาคอะไรเนี่ย
ภาคใต้นี่
เอาอะไร
ไปเลย
อืม
อืมเริ่มหากระติดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยโอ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 ้ยรอก่อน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 
ใจเย็นๆ
ไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ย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 
ถึงจะไปช้าแต่ก็รอดนะหรือเปล่า
อืม อุ้ย
<laughs> รอดเดี๋ยวก็รอด แหละ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อ้าย
โอ้ my god bro
ไปได้
ไปเลย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
<laughs>
เฮ้ย
มันมินแล้ว
ไปผมกิ้งเอ้าแล้วทำไมผมเอ้า แล้วทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย อ้าวรีตัวก่อน
เป็นไรเอ้ามีไหนอะ
ไม่ไม่อยู่อยู่ดีๆอ๋อมาแล้วไปเลย ผมขอเป็นคนผักรักกันคุณเป็นคนอ้วน
ได้เราเป็นอึ่งนี้แหละ
อืม อึ่งไข่
อร่อยเลย
อืม อุ้ย ไปไปโอ
คนเป็นอึ่ง้มาเลย
โอ้ยทำไมอึ่งตัวนี้อ้วนจังเลย
โอ้
โอ้โหว้าว
อ้าว
โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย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 
โอ้ย
โอ้โห
อึ้งเลย
ที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะช่อง August Mawin Chanel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย